สวัสดีครับผมอยู่กับผม Ninety Bomber คลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปย้อนวันวานรถถัง top rank คันหนึ่งที่เคยถ่ายลงไป ซึ่งก็ไม่นึกคิดอะไรไม่รู้เสี้ยนอยากเล่นเฉยเลย นะครับซึ่งมันก็คือรถถัง Challenger 2 ที่จะเป็นรถ MBT หลักของกองทัพอังกฤษในปัจจุบัน แล้วก็เห็นว่าโดนส่งไปยูเครนด้วย แต่ผมไม่รู้ว่าส่งไปยูเครนในรุ่นไหน ซึ่งแอดเขานี้นะครับผมก็จิกเขามา โดยที่วันนี้พี่แกไม่มาเล่นด้วยนะครับ ซึ่ง Challenger 2 นะครับผมจะอยู่ตรงนี้ เป็น Challenger ตัว Top Rank เป็นตัวซีรีส์แรกของ Challenger 2 ที่จะโผล่มาเรื่อยๆ ยัน 2E ในเกม ส่วนในเกมไม่รู้ว่ามันไปถึงไหนแล้ว นะครับ ชีวิตจริงไม่รู้มันไปถึงไหนแล้ว มีตัวอะไรบ้าง ก็Challenger 2 ด้วยความที่รถมัน อืด อืดอืดเป็นทุนเดิมเลย ซึ่งจากแรงเครื่องก็ไม่น่าจะอืดมั้ง ใช่ครับมันอืด <laughs> อืดเลย แล้วก็ เกราะเสริมที่มันให้เข้ามาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย ก็เลยถอดทิ้งซะนะครับ พี่แกก็ มึงอย่าไปติด มึงเล่นอย่างนี้แหละ ถอดทิ้งไปเลย ก็เลยผมเชื่อพี่ได้ ซึ่งอันนี้เป็นเกราะเดิมๆของมัน โดยที่เกราะเสริมของมัน ถ้าติดจะเป็นแบบนี้นะครับ ได้เกราะเสริมขึ้นมา แต่ว่ากันอะไรไหมก็ไม่ ข้างหน้ากันลูกเคมีได้300แต่ว่ากระสุนที่โดนเราประจำจะเป็นลูก kinetic กระสุน sabot แล้วก็อาจจะเป็นจรวดที่เป็นหัว tandem ซึ่ง EIA กัน300กันไม่อยู่ นั่นแหละ ถอดทิ้งเลย แล้วก็ข้อเสียหลักๆของอังกฤษก็คือเรื่องเกราะใช่ไหม แล้วก็เพจล่างของมันที่เบิ่มเทิม แล้วเจาะมาปุ๊บโดนกระสุน แล้ว First Stage ของอังกฤษมันมีแค่4นัด ทั้งซีรีส์นะครับ Challenger 2 4 นัด แต่ว่ามันให้มา4นัด แต่ว่าโหลดกระสุนไวมาก อันนี้ basic อัพเต็มเฉยๆ 5.8 ก็ ไวกว่า auto load รัสเซีย ไวกว่าฝรั่งเศส แต่ก็ไม่เท่าไทย10 อยู่ดี ก็นั่นแหละ ก็โอเคครับผม ไป เจอกัน gameplay คันนี้ กับย้อนวันวันและรถถัง Challenger 2 Let's go Abrams คาง50 คาง50 Critical ล่วงแล้วมั้งนะ เรียบร้อย <laughs> Challenger ต่อต้านอากาศยาน
私たちが優 勢だ。
What the fuck?
このまま全力で押すぞ。戦いはここからだ。私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
T80 อ้อไม่ T72 ฮอ T90 เอาเว้ย British แผงฤทธิ์แล้วเว้ย โผล่มาดิ โผล่มาดิวะ โผล่มาสิ มันโผล่เข้าหลังหมดเลยเหรอโถ่เอ้ย กูอุตส่าห์ดักรอ CTCV โอ้ shit
戦況は不利。戦いはここからだ。
โอเค กว่าจะตาย เปลือง first stage กูชิบหาย ระเบิด
私たちの勝利は目前だ。だが、手を抜くつもりはない。
CTC นี่หว่า โอเค assist Challenger อยู่นี่ AA AA กี่คันวะ 2เหรอ โอ้ ชนชนชน ดูดิ ขับตั้งนาน first stage จะโหลดไม่เสร็จเลย มึงยิงเหี้ยเนี่ย มองไม่เห็น
見事な戦いだった。さすがだな。
มองไม่เห็นโว้ย เคลียร์แล้วละ ถ้าจะหนักกันขนาดเนี้ย เชี่ยเกือบตาย thank you
感謝する。
มองไม่เห็นจริงอะน่ะ CB ครับเมื่อกี้ โอเค จบแล้วหมด
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
ควัน แลปเพิร์ด เรียบร้อย รอควันจางใช่ไหมจะมีมุมยิงอยู่ ควันก็หนาซะเหลือเกิน มันอยู่ด้านใน A
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
ไม่รู้ไปก่อน เอบรามส์
全艦へ、指定目標に攻撃を集中せよ。
กันเนอร์ปืนแดง สไตรเกอร์อีก เอบรามส์ อ้าว สไตรเกอร์ยิงไม่เข้า ก็หลบไปไล่เหี้ย
しまった。援護を頼む。
สไตรเกอร์ยิงแล้ว bye bye สไตรเกอร์ เคลียร์ป่ะเนี่ย WMA มีคนหนึ่งตรงนั้น เรียบร้อย ซาก โอเค ซากแล้วเปิด
援護射撃を頼む。
โอซิลอต ไม่รอดนะ ไม่รอดนะโอซิลอต เอแดด
私たちが優勢だ。このまま全力で押すぞ。
เร็ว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  น่าจะเล็งปัดขวามานิดนึง ได้จรวดพอดี โถ แล้วกูโหลด H เอาไว้ด้วย กูจะยิงใครตายไหมเนี่ย โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับรถคันนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันนะครับผม ส่วนตัวก็หายอยากละ <laughs> อิ่มเต็มอิ่ม เอาเรื่องเลย ก็จะมีหลายช็อตนะครับผมที่ไม่ได้ตัดลง ก็ตามนั้นแหละ ก็อยากเห็นคันไหนแปลกๆ เอามาลงก็คอมเมนต์กันมานะครับผม ผมยังมีแผนย้อนวันๆเหลืออยู่คันนึง แล้วก็ลุ้นกันเอาว่าคันไหน โอเคครับ ก็ ถ้าชอบนะผมฝากกด Like กด Share กด Sub ให้ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้เย